คู่รักสายบุญ ณเดชน์ ญาญ่า ย่องบริจาคเครื่องช่วยหายใจค่ะ ต้องขอบอกว่าขณะนี้ภาพรวมของประเทศไทยจะดูดีขึ้นในเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ตัวเลขการติดเชื้อใหม่นั้นก็ลดลง เหลือตัวเลขตัวเดียวแล้วล่ะค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะหยุดนิ่งโดยที่ไม่ทำการตั้งรับไม่ได้ มาตรการต่างๆเลยยังคงอยู่และต้องยอมรับกับผลกระทบและปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่ใกล้จะตกต่ำลงค่ะ อีกเรื่องหนึ่งแม้ว่าผู้ป่วยจะลดลงเรื่อยๆ แต่โรงพยาบาลต่างๆก็ยังคงเตรียมรับมืออยู่อย่างตลอด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการหยุดยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่ให้แพร่กระจายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่โรงพยาบาลต่างๆยังขาดนั้นก็คือ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านเพจของหมอกอง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน IG ส่วนตัว เพื่อขอบคุณคู่รักนักบุญอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยาที่ได้มามอบเครื่องช่วยหายใจให้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะขอบคุณพี่ณเดชน์พี่ญาญ่าและทั้งสองครอบครัวแทนชาวโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก และคนไทยทั้งประเทศครับ กับการช่วยเหลือบริจาคเครื่องช่วยหายใจในครั้งนี้แหมเรียกได้ว่าเป็นคู่รักนักบุญที่เหมาะสมและดีจริงๆค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทั้งคู่ด้วยค่ะ